ในช่วงนี้นะครับเราจะไปกล่าวถึงศิลปินท่านหนึ่งนะครับนั่นก็คือคุณอาภาพรนครสวรรค์นั่นเองนะครับถือว่ามีชื่อเสียงค่อนข้างเป็นที่รู้จักมาอย่างยาวนานแล้วนะครับมีชื่อจริงว่าจันเพ็ญคงประกอบนะครับชื่อเล่นว่าไฮเป็นชาวตำบลบ้านไร่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับเป็นลูกสาวคนที่สี่ในจำนวนหกคนของนายบุญช่วยและนางกิมเล้งนะครับ ทำอาชีพนะฮะที่บ้านเนี่ยมีอาชีพทำไร่ทำนาทำสวนนะครับอืม แล้วก็มีฐานะไม่ไม่ค่อยดีมากนักนะฮะในสมัยเด็กๆถือว่ายากจนเลยทีเดียวนะครับเธอเกิดในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสอง นะครับ จบการศึกษาชั้นประถมปีที่หกจากโรงเรียนสวนหลวงนครสวรรค์เธอชื่นชอบการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจนะครับและเคยใฝ่ฝันจะเป็นนักร้องอย่างพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ ที่เคยไปดูเมื่อครั้งพุ่มพวงมาเปิดการแสดงที่อำเภออาภาพรนะฮะ สมัยที่ พุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยมาแสดงนะครับเธอก็ชื่นชอบค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะฮะ คุณอาภาพรเนี่ยได้ อาศัยงานวัดงานขึ้นบ้านใหม่งานรื่นเริงนะครับเพื่อเป็นเวทีของการขึ้นไปร้องเพลงเพื่อแสดงความสามารถ จนในที่สุดก็ได้เข้าประกวดร้องเพลงในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่สถานีวิทยุวปทเก้านะครับที่นครสวรรค์ในเวที คนเก่งของแม่ และพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับงานเพลง ชุดที่เก้านะฮะเพลงเลิกแล้วค่ะประสบความสำเร็จอย่างสูงทั่วประเทศไทยจนทำให้มีงานแสดงทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศมากมายเลยนะครับ ทำให้เธอมีชื่อเสียงโด่งดังระดับนักร้องยอดนิยมมาจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะ แล้วก็ยังเป็นทั้งนักแสดงนะครับเป็นพิธีกรหลายรายการด้วยกันนะครับในปัจจุบัน เอาละครับวันนี้เราจะมาตรวจสอบดวงชะตาของคุณฮายอาภาพรนครสวรรค์กันนิดนึงครับว่าในเรื่องเกี่ยวกับด้านการงานแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราลองมาดูกัน สำหรับด้านการงานนะครับใบนี้เป็นเรื่องของความยุ่งความวุ่นวายนะครับในด้านการงานนะฮะเรื่องของตารางเวลาอะไรที่มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณฮายอาภาพรเนี่ยก็จะเครียดเหมือนกันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการบริหารจัดการเวลาต่างๆนะครับเนี่ยตรงนี้จะทำให้เครียดเพราะว่าขาดความแน่นอนนะฮะตรงนี้ต้องอาศัยความสุขุมรอบคอบนิดนึงในการบริหารเวลานะครับ เรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนที่มีชื่อเสียงมีความโดดเด่นนะครับแล้วก็เหมือนกับเป็น ความเก๋าอ่ะไพ่ใบนี้เหมือนความเก๋าก็คือมีประสบการณ์ สูงพอสมควรในแวดวงศิลปินนะครับแล้วก็ในแวดวงเพลงลูกทุ่งในแวดวงการแสดงนะฮะ ใบนี้นะครับหมายถึงเรื่องของ ที่คล้ายๆกับใบแรกนะครับมันจะกังวลเรื่องเวลาเพราะฉะนั้นคุณอาภาพรเนี่ยดูแล้วเรื่องงานจะค่อนข้างยุ่งไม่ค่อยมีเวลานะครับแต่ว่าประสบการณ์ดีแล้วก็มีคนเนี่ยอยากจะจ้างงานด้วยนะครับมีคนให้การสนับสนุนในเรื่องของอาชีพการงานในแวดวงบันเทิงและก็ศิลปินนะครับใบสุดท้ายนะครับเป็นที่รักเป็นที่นิยมชมชอบของแฟนเพลงแฟนละครแฟนอะไรต่างๆนะครับก็ถือว่ามีแฟนคลับค่อนข้างชอบพอสมควรค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีบุคคลรอบตัวบุคคลรอบข้างให้การสนับสนุนด้วยเพราะฉะนั้นในด้านของการงานเนี่ยมีคนสนับสนุนค่อนข้างดีนะครับทั้งคนในวงการคนที่ป้อนงานแล้วก็แฟนๆด้วยนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีจุดเสียนิดเดียวนั่นคือเรื่องของเวลานะครับที่อาจจะไม่ค่อยพอนะครับบางทีมีงานเข้ามาชนกันหรือว่างานเข้ามาล้นอย่างนี้ก็ได้นะครับจนทำให้คุณอาภาพรเนี่ยเครียดได้เหมือนกันนะครับเวลาที่มันบีบกระชั้นแบบนี้เป็นต้นครับเอาละครับนั่นคือดวงการงานของคุณอาภาพรนะครับถือว่าค่อนข้างดีนะครับมีงานก็ยังดีกว่าไม่มีงานนะครับตรงนี้งานถือว่าล้นเลยทีเดียวนะครับ